สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ เอฟ เอ คัพอังกฤษ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด at เอ แซด Soccer ลุ้นสนุกสไตล์คลาสสิก แอดได้เลยที่ at เอ แซด Soccer ค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะพวกแกนะตีสามตรงนะ ไปกันที่ Empty Hut Stadium เฮ้ Etihad Stadium ของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ จะเปิดบ้านพบกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงอาร์เซนอลนั่นเองนะ โดยซิตี้ของเป๊ปชนะ สาม แพ้ สอง นะ อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ฟอร์มต่างกันเล็กน้อย แต่ head to head เจ๊ดำไปหาแล้วตกใจเหมือนกันเว้ยห้านัดหลังสุดเนี่ยนะแมนซิตี้มันชนะอาร์เซนอลได้ทั้ง ห้า เกมเลยไม่ว่าเจอกันที่ไหนถ้วยอะไรก็ตามนะ เรียกว่าอาร์เซนอลช่วงหลังผูกปีแพ้ซิตี้เลยก็ว่าได้เพียงแต่ตอนนี้อาร์เซนอลฟอร์มดีนั่นเองนะ เอ้าตัวผู้เล่นที่เข้ามาจะลงสนามหน่อยซิตี้วันนี้น่าจะหมุนทีมเช่นเดียวกับทีมเยือนนะซิตี้ของเป๊ปวันนี้ประตูเป็นสเตฟานออเตกาแนวรับมีไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนมาเนวาคันชีแล้วก็เซกิโกเมสตรงกลางแบร์โรซิลวาโรดรีแล้วก็ฟิลโฟเดนข้างบนจะเป็นแจ็คกรีลิชริยามาเลแล้วก็ฮูเลนอาฟาเรสนะจ๊ะส่วนอาร์เซนอลนะประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์เกมรับมีทาเกโรโทมิยาสึวิลเลียมซาริบายาคุบคิวิออแล้วก็เคเลนเชนี่ตรงกลางขยับโอเลซานเดอร์ซินเชนโกมายืนเล่นร่วมกับโทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกาดข้างบนจะเป็นเลโดทรอสซาเอมิลสมิธโรแล้วก็เอดี้เอ็นเคเทียนะจ๊ะคู่นี้ซิตี้บังคับชนะ หนึ่ง ประตูพวกแกโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟินเฟอร์เฟอร์ต้องยิงห่าง สอง ประตูซื้อดำดูแล้วฟอร์มหลังอาร์เซนอลดีก็จริงแต่เจอซิตี้เมื่อไหร่มักจะเสร็จซิตี้เองช่วงหลังเองเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยเหมือนผูกปีชนะกันวันนี้อีกก็เช่นเคยจะได้มองว่าซิตี้ดูดีกว่าน่าจะเก็บอาร์เซนอลได้ใน เก้าสิบ นาทีอยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่านะแมนเชสเตอร์ซิตี้โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok Jdumofficial ฝาก Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้นะอีหอยหลอดนะแล้วเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย